มาแนะนำวิธีการกดเอาเหรียญ Hi เนาะ hiDollars อยู่ในแอป Telegram เนาะ ก่อนอื่นให้ดาวน์โหลดแอป Telegram มาก่อนเนาะ เข้าไปดาวน์โหลดใน App Store ก็ได้เนาะ ดาวน์โหลด App Store จะได้ติดตั้งมา ติดตั้งมาแล้วเนาะ หลังจากติดตั้งมาแล้ว ก่อนอื่นเข้ามาลิงก์ที่ว่าเราส่งให้เนาะ ลิงก์ ลิงก์ส่งให้คือลิงก์ hi ตัวนี้เนาะ เรากดเข้าไปลิงก์ตัวนี้เลย หลังจากนั้นแล้วก็กดเข้าตัวนี้เนาะ กดเข้าเว็บแอปนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่เบอร์เนาะ เบอร์เราเอง สองศูนย์ โอเค แล้วก็กดใส่ หลังจากนั้นเราก็กด sign up เลยเนาะ โอเค แล้วก็รอรหัสเนาะ รหัสมันจะส่งเข้าเบอร์เรานี่ หลังจากได้รหัสแล้วเราก็ใส่รหัสเนาะ โอเค กดไป กดต่อไปเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่ password เนาะ เราสร้าง สร้าง password ของเราเองเนาะ สร้าง password ของเราเองเลย โอเค หลังจากที่ว่าเราสร้างรหัสไว้แล้วเนาะ ให้มันถือถือว่ารหัสความปลอดภัยเนาะ อันนี้มันกดติ๊กถือว่าโอเคแล้ว เราสร้างรหัสเองเลย เราจะใส่ชื่อใส่เลข เราก็จดไว้ถ่ายไว้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ next ไป กด next ต่อไปเลย และเรามาใส่รหัส อ่า ลิงก์แนะนำเนาะ ก็คือ referral link นี้ เราก็ใส่คำว่า x a เนาะ หลังจากนั้นก็ r i c h เนาะ บ่ขึ้นเราก็ขยับแล้วก็กดลบไปหนึ่งเนาะ ก็ submit บัดนี้ กด submit เลย หลังจากนั้นเนาะ เรามาใส่ชื่อลิ้นของเราเลยเนาะ สมมุติว่าเราอยากใส่ชื่อหยังก็ได้เนาะ ชื่อมันจะเป็นรหัส referral หรือว่ารหัสแนะนำของเราเลยเนาะ ก็ได้เนาะ สมมุติว่าเราจะใส่ซูมห้าเก้าเนาะ โอเค อันนี้มาสร้างเองเนาะ เราใส่ชื่อสั้นๆก็ได้ กด start now เลยบัดนี้ โอเค แล้วก็กด next ไปเลยเนาะ กด next got it เนาะ หลังจากนั้นเราก็ได้บัญชีเนาะ คือบัญชีของเรา อย่าลืมจดรหัสเนาะ รหัส password ของเราดีๆเนาะ เวลาเราตั้งหั้น แล้วก็จดเบอร์ของเราว่าเออเราใส่เบอร์ใดตั้ง โอเค หลังจากติดตั้งเนาะ บัญชีที่ว่าเราจะเก็บเอาเหรียญ Hi เนาะ Hi ดอลลาร์นั้น เราก็เข้าไปลิงก์ตัวเก่าเนาะ เข้ามาลิงก์ตัวเก่าเลย นี่ แล้วก็กดใส่เนาะ กดใส่ลิงก์ตัวนี้ กดเข้าไป โอเค แล้วเราก็กดใส่นี่เนาะ Telegram เนาะ โอเค มันจะเข้ามาจังซี่เลยเนาะ เรากด start ก่อนก็ได้เนาะ หลังจากนั้นมันก็จะบอก แล้วเราจะอ่ากดคำว่า claim now เนาะอ่า claim daily reward นี่ โอเค และมันจะบอกเนาะ บอกว่าเราใส่ iOS หรือว่า Android เนาะ เราก็ใส่คำว่า Android นี่ โทรศัพท์เราเป็น Android หลังจากนั้นอ่า นี่เนาะ ก็คือเฮ็ดตามนี้เลย เราเคลม reward แล้วเราก็กดเอา reward นี่ นี่มันจะมันจะให้เนาะแต่ละมื้อเนาะ ทุกมื้อมันจะให้รางวัลอัน สองจุดห้า hi เนาะ สองจุดห้า hi ตีเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เนาะ ตีเป็นเงินดอลลาร์นี่ปัจจุบันนี้คือมีมูลค่าส่ำนี้เนาะ โอเค ทุกมื้อเนาะ ทุกมื้อเราเข้าไปกดเอาเนาะ เพราะว่ามันให้เรากดเอา เวลาเราจะกดแต่ละมื้อเราก็ใส่คำว่า hi ก่อนเนาะ กด hi ทักทายไปเนาะแต่ละมื้อนี่ เข้าแอป hi ตัวนี้ เข้าตัวนี้แล้วก็ส่องตัวนี้แล้วก็กด hi คือมันจะเด้งขึ้นมาเนาะ เด้มันจะเด้งขึ้นมาจังซี่เราก็กดเข้าเคลมเนาะ กดเคลมจังซี่ แล้วก็กดคำว่า reward นี่อยากได้รางวัลเนาะ เด้แล้วมันจะบอกว่าจังซี่เนาะ มันจะว่าได้แล้วเนาะ สองจุดห้า hi ดอลลาร์นี่ก็จบเนาะ ทุกมื้อเราเข้าไปกดมื้อละเทื่อเนาะ มื้อละ hi อ่ะ มื้อละ สองจุดห้า hi เนาะ แล้วเราอยากตรวจสอบว่าเออเราได้หลายเท่าใดแล้วเนาะ ตรวจสอบ hi ว่าเออเรากดแต่ละมื้อไปนะได้ hi เข้ามา balance นี่ Balance นี่นะเดี๋ยวมันจะบอกว่าเออ reward เนาะ ปัจจุบันนี้เฮาได้ สองจุดห้า เนี่ย โอเค เฮ็ดจังซี่ทุกมื้อเลยเพราะว่าบัญชีเฮาก็มีแล้วเนาะ เฮาตั้งบัญชีเรียบร้อยแล้ว มีแต่กดกดกดเข้าไปเลยเนาะมีแต่กด อ่าแล้วก็ save password หรือว่าเบอร์เฮาดีๆเนาะเวลา ที่เฮาตั้งไว้หั่นเวลาเฮาเข้าไปถอนไป เฮ็ดธุรกรรมหยังมันจะง่ายเนาะ